มาดูกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 กันนะครับผมที่ร้านเราจะขายเฉพาะกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีความชื่นชอบกางเกงยีนรีไวโดยเฉพาะรุ่น 501 นะครับก็สามารถเข้ามาที่ช่องทางนี้ได้นะที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูกางเกงได้เลยนะครับว่าชอบดูกางเกงไซส์ไหนตัวไหนนะครับที่ท่านใส่นะครับมาดูกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับในระหว่างที่ผมอธิบายก็ดูกางเกงไปด้วยแล้วกันนะครับกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้เป็นสี super black เข้มๆเลยนะฮะขนาดตามป้าย W36 L30 วัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 34 ปลายขา 8 นิ้ว Made in Egypt ราคา 1,200 บาทนะครับกางเกงตัวนี้ราคา 1,200 บาท ลูกค้าทุกท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อ 086 889 2856 ยินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีนรีวายนะครับ มือ 2 นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไปนะครับ เนี่ยนะครับเป็นสี super black เข้มๆสวยๆนะฮะ ความยาวทั้งตัวเนี่ยครับเจ้าของเดิมต้องใช้ความยาวเท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนก็มีไซส์ที่ตรงกันก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ทุกอย่างยืดหยุ่นได้นะฮะลูกค้า ทุกอย่างสามารถยืดหยุ่นได้ต่อรองพูดคุยกันได้ครับผม เอาที่ไหวทั้งสองฝ่ายนะครับ ขนาดตามป้าย W36 L30 วัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 34 Made in Egypt นะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะรีไว501 นะฮะ รุ่น 501 Made in Egypt ราคา 1,250 บาทนะฮะราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามากันพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะเป็นสีสวยเสมอตัวนะฮะก็ กางเกงยีนมือสองถ้าเป็นสี super black นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สี super black โดยส่วนใหญ่แล้วจะมี รอยเส้นสีขาวตรงนี้มาเวลาเขาอัดใส่ลูกกระสอบมาเขาจะรัดแน่นๆนะครับด้วยสายริบบิ้นที่รัดแน่นนะฮะ ด้วยแรงกดทับเขาก็จะเป็นรอยเส้นสีขาวอย่างนี้ แต่พอเวลาเราซักใช้ไปเขาก็จะหายแล้วก็จางไปเองนะครับ ตรงนี้นะฮะจะไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0875500422 นะครับผมทางร้านเรายินดีให้บริการงานด้านกางเกงยีนนะฮะกางเกงยีนมือสองนะครับ